อันนี้กุ้งกำลังจะลอกคราบนะครับผม เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อเช้านะฮะ สายกิ๊ก ลอกผ่านครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ แล้วมันอยู่นิ่งๆอีกสักพักนะฮะ มันจะฟื้นตัวเอง ตอนนี้ก็ ดึงกล้ามดึงตัวออกมาได้สำเร็จละจะดีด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  นี่ขั้นตอนสุดท้าย กล้ามครบขาครบนะฮะ ลอกคราบสมบูรณ์ ก่อนตอนเปลี่ยนน้ำก็ควรใส่ เกลือผมก็ใส่ประมาณ1ถุง 1ถุงครึ่ง แล้วก็ แร่ธาตุผมรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนบ่อเปลี่ยนน้ำใหม่จะใส่10ช้อนนะฮะ10ช้อนโต๊ะ นี่ก็ลอกคราบสมบูรณ์อีกหน่อยเดี๋ยวมันจะกลับตัวเองฮะ ตอนนี้ก็จะอยู่สักพักก่อน ช่วงนี้คือช่วงที่อันตรายที่สุด ของกุ้งนะฮะเพราะหลังจากลอกคราบแล้วมันจะไม่แข็งแรง ตัวจะนิ่ม ตัวจะอ่อน แร่ธาตุช่วยได้ครับ ช่วยให้เนี่ยพลิกตัวแล้ว โอเค ว่าไงพ่อหนุ่มน้อย เป็นไงบ้าง โอเค แจ่มแมว ก็อย่าไปกวนมันมากนะครับผม มันชอบความอิสระ อันนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้สักพักนะฮะ แต่ว่า ลอกคราบกลางวันดีกว่ากลางคืนแน่นอน เพราะกลางวันกุ้งจะหลบซ่อนตามกระเบื้อง ตามท่อที่เราใส่ไว้ให้มันหลบภัยฮะ เพราะฉะนั้นลอกคราบกลางวันดีแน่นอน ไม่โดนกิน100% แล้วลอกกลางคืนนี่มีสิทธิ์50-50